สวดบทสรรเสริมพระพุทธคุณอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตส,สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตส,สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสมัมโนสุขโตโลกวิถุน,นุโตโลปุริสาธรรมสาระธิสัตาเทวมนุสานาังพุทโธภะะควติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาจรณาสัมมณนุสุขตโลกวิทุนนุนตโลปุริสัทมาาลเทิสัทเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาจรณาสัมมณนุสุขตโลกวิทุนนุนตโลปุริสัทมาาลเทิสัทเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาจรณาสัมมณนุสุขตโลกวิทุนนุนตโลปุริสัทมาาลเทิสัทเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรินาสัมมนโนสุขตโลกวิทุนนุนตโลปุริสาธรรมสาราธิสัตทเทวมนุสสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรินาสัมมนโนสุขตโลกวิทุนนุนตโลปุริสาธรรมสาราธิสัตทเทวมนุสสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรินาสัมมนโนสุขตโลกวิทุนนุนตโลปุริสาธรรมสาราธิสัตทเทวมนุสสนังพุทโธภควา อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจริญนสัมโนสุขตโลกาวิถุนันโนตโลปุริสาธรรมสาลธิสัทเทวมนัสสานังพุทโธภะควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจริญนสัมโนสุขตโลกาวิถุนันโนตโลปุริสาธรรมสาลธิสัทเทวมนัสสานังพุทโธภะควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจริญนสัมโนสุขตโลกาวิถุนันโนตโลปุริสาธรรมสาลธิสัทเทวมนัสสานังพุทโธภะควาติ อิทธิพสกวาลังสมมาสมุทวิชาจรนาสมนุสุขตโลกวิทุโนตโลิสัตมัสสาติสัตเทวมนสนังพุทธภควาติอิทิสกวาลังสมมาสมุทวิชาจรนสมนุสุขตโลควิทุโนตโลิสัตมัสสาติสัตเทวมนสันังพุทธภควาติอิทธิพสกวาลังสมมาสมุทวิชาจรนสมนุสุขตโลควิทุโนตโลิสัตมัสสาติสัตเทวมนสนังพุทธภควาติ

อิติพิโสภคควาลังสัมมาสัมุทโววิชาเจรินาสมนโนสุกโตโลกวิทุนนโนตโลภเลสะธรรมสาละติสัทัาเทวมนัสสานังพุทโธภควาติอิติพิโสภคควาลังสัมมาสัมุทโววิชาเจรินาสมนโนสุกโตโลกวิทุนนโนตโลภเลสะธรรมสาละติสัทัาเทวมนัสสานังพุทโธภควาติอิติพิโสภคควาลังสัมมาสัมุทโววิชาเจรินาสมนโนสุกโตโลกวิทุนนโนตโลภเลสะธรรมสาละติสัทัาเทวมนัสสานังพุทโธภควาติ เอติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมมโนสุกโตโลกวิทุนนโตโลกุลิสัทธัมมสาล อิทธิพิโสภักวาลังสมมาสมุทโววิชาเจรินาสมโนสุขตัลโลกาวิถีนันนตโลเปลิอกสะทมสาลติสะตาเทวมนุสานังปุตโตภักวาติอิทธิพิโสภักวาลังสมมาสมุทโววิชาเจรินาสมโนสุขตัลโลกาวิถีนันนตโลเปลิอกสะทมสาลติสะตาเทวมนุสานังปุตโตภักวาติอิทธิพิโสภักวาลังสมมาสมุทโววิชาเจรินาสมโนสุขตัลโลกาวิถีนันนตโลเปลิอกสะทมสาลติสะตาเทวมนุสานังปุตโตภักวาติ อิติบิเสษพักวลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจริญนาซมโนสกตโตโลกวิโีนันตโลพลิสัตม์มสะลาติสัตถาเถวัมนุสสังพุทโธภักวัติอธิบิเสษพักวลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจริญนาซมโนสกตโตโลกวิโีนันตโลพลิสัตม์มสะลาติสัตถาเถวัมนุสสังพุทโธภักวัติอธิบิเสษพักวลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจริญนาซมโนสกตโตโลกวิโีนันตโลพลิสัตม์มสะลาติสัตถาเถวัมนุสสังพุทโธภักวัติ

อิทิพิสุภควาลังสัมมาสัมธวิชาเจริญนาสัมโนสกขตโลกวิธุนโนตโลโปิสัตมสาลติสัตถาเทวมนุสานังปุตธภควาติอิทิพิสุภควาลังสัมมาสัมธวิชาเจริญนาสัมโนสกขตโลกวิธุนโนตโลโปิสัตมสาลติสัตถาเทวมนุสานังปุตธภควาติอิทิพิสุภควาลังสัมมาสัมธวิชาเจริญนาสัมโนสกขตโลกวิธุนโนตโลโปิสัตมสาลติสัตถาเทวมนุสานังปุตธภควาติ อิติพิโสภักว่าลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรินาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนนตโลปลิสสะธรรมซาลติสทถาเทวาโมนุสานังปุถุพัควาติอิติพิโสภักว่าลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรินาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนนตโลปลิสสะธรรมซาลติสทถาเทวาโมนุสานังปุถุพัควาติอิติพิโสภักว่าลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรินาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนนตโลปลิสสะธรรมซาลติสทถาเทวาโมนุสานังปุถุพัควาติ อิติปิโสภักว่าลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมโนสุขตโลกาวิทุนันโนตโลภุลิสัตถมิศาละเทสตาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภักว่าลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมโนสุขตโลกาวิทุนันโนตโลภุลิสัตถมิศาละเทสตาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภักว่าลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมโนสุขตโลกาวิทุนันโนตโลภุลิสัตถมิศาละเทสตาเทวมโนสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมมโนสุขตโลกาวิถุนนโนตโลปลิสัตม์มสาลรติสัตถาเทวมตถุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมมโนสุขตโลกาวิถุนนโนตโลปลิสัตม์มสาลรติสัตถาเทวมตถุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมมโนสุขตโลกาวิถุนนโนตโลปลิสัตม์มสาลรติสัตถาเทวมตถุสานังพุทโธภควาติ

อติปิโสภควาลังสมมาสมุทโวิชาจลลานาสมนโนสุกโตโลกวิโทนโนตโลสะตมสะลาธิสทเทวมนสานังปุตธภควาติอิปิโสภควาลังสมมาสมุทโวิชาจัลลานาสมโนสุกโตโลกวิโทนโนตโลภเลสตมสะลาิสทเทวมนสานังพุโธภควาติติปิโสภควาลังสมมาสมุทโวิชาจลลานาสมโนสุกโตโลกวิโทนโนตโลเสตมสะลาธิสทัเทวมนนสานังพุตตภัควาติติปิภัควาลังสมมา อิทิพิสภควาลงสัมมาสมุทธวิชาจรสมสุขตโลกวิทนโนตโลภิสัตมสาวลติสัตเทวมนุสานังุทธภวตอิติิสภควาลงสัมมาสมุทธวิชาจรสมสุขตโลกวิทนโนตโลภิสัตมสาลติสัตเทวมนุสานังุทธภกวติอิติิสภควาลงสัมมาสมุทธวิชาจรสมสุขตโลกวิทนโนตโลภิสัตมสาลติสัตเทวมนุสานังพ อิทิิสภควาลังสัมมาสมุทธวิชาจรานโนสุขตโลกาวิโตนันโนตโลลิสตมสารติสตาเทวมโนสันนังุทธภควาติอิติิสภควาลังสัมมาสมุทธวิชาจรนาสนาสัมโนสุขตโลกาวิโตนนโตโลลิสตมสาลติสาเทวมนสนังุทธภควาติอิทิิสภควาลังสัมมาสมุทธวิชาจรานโนสุขตโลกวิโตนันโโลลิสตมสาลติสาเทวมนสนังุทธภควาติ อิทิพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรสัมโนสุขตโลกวินโนตโลภิสัตมัจาลติสัตถทวมโนสังพุตโภภควาติอิทิิโสภควาลัสัมมาสมุทโธวิชาจรสัมโนสุขตโลกวินโนตโลภิสัตมัจาลติสัตถทวมโนสังพุตโภภควาติอิติิโสภควาลัสัมมาสมุทโธวิชาเจรสัมโนสุขตโลกวินโนตโลภิสัตมัจาลติสัตถทวมโนสังพุตโภภควา อิทธิพิสุภควาลังสัมมาสัมถวิชาจริญนาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนโนตโลพลิสัตถมัสสลาธิสัาเทวมโนุสสนาพุทโภควาติอิทธิพิสุภควาลังสัมมาสัมถวิชาจริญนาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนโนตโลพลิสัตถมัสสลาธิสัาเทวมโนุสสนาพุทโภควาติอิทธิพิสุภควาลังสัมมาสัมถวิชาจริญนาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนโนตโลพลิสัตถมัสสลาธิสัาเทวมโนุสสนาพุทโภควาติ อิทิพิโสภักวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมมโนสุโตโลกาวิทูนโนตโลปลิสาตธรรมสาลาติสัตาเทวมโนสานังพุทโธภักวาติอิทิพิโสภักวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมมโนสุโตโลกาวิทูนโนตโลปลิสาตธรรมสาลาติสัตาเทวมโนสานังพุทโธภักวาติอิทิพิโสภักวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมมโนสุโตโลกาวิทูนโนตโลปลิสาตธรรมสาลาติสัตาเทวมโนสานังพุทโธภักวาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมุทโววิชาเจรินาสัมมโนสุขตโลกาวิทุนนุตตโลปุลิสาธรรมสาราธิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมุทโววิชาเจรินาสัมมโนสุขตโลกาวิทุนนุตตโลปุลิสาธรรมสาราธิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมุทโววิชาเจรินาสัมมโนสุขตโลกาวิทุนนุตตโลปุลิสาธรรมสาราธิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิถุนันโตตโลปุริสาธรรมซาลติสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิถุนันโตตโลปุริสาธรรมซาลติสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิถุนันโตตโลปุริสาธรรมซาลติสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิทิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุขโตโลกาวิทุนโนตโลปุลิตาธรรมสารติสัตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิทิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุขโตโลกาวิทุนโนตโลปุลิตาธรรมสารติสัตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิทิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุขโตโลกาวิทุนโนตโลปุลิตาธรรมสารติสัตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติพิสูพควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจารินาสัมมโนสุขตโลกาวิถุนันตโลภุลิสาธรรมสาวลธิสตาเทวมนุสสานังปุตโตปควาติอิติพิสูพควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจารินาสัมมโนสุขตโลกาวิถุนันตโลภุลิสาธรรมสาวลธิสตาเทวมนุสสานังปุตโตปควาติอิติพิสูพควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจารินาสัมมโนสุขตโลกาวิถุนันตโลภุลิสาธรรมสาวลธิสตาเทวมนุสสานังปุตโตปควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมุทโววิชาเจรณะสัมโนสุขตโลกาวิทูนันโนตโลปุริสาธรรมซาลธิสัาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมุทโววิชาเจรณะสัมโนสุขตโลกาวิทูนันโนตโลปุริสาธรรมซาลธิสัาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมุทโววิชาเจรณะสัมโนสุขตโลกาวิทูนันโนตโลปุริสาธรรมซาลธิสัาเทวมโนสานังพุทโธภควาติ อิติภิมิสภบกวาลังสัมมาสัมดุปิชาเจริญนาสมนสกคตโลกาวิโตนันโตโลภิสัตม์มสาราเทศตาเทวมนนสานังปุตตภูวาตอิติภิมิสภบกวาลังสัมมาสัมดุปิชาเจริญนาสมนสกคตโลกาวิโตนันโตโลภิสัตม์มสาราเทศตาเทวมนนสานังปุตตภูวาต อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมปโดวิชาเจรณะสัมโนสกโตโลกวิถุนาโนตโลภิสัตถมิศาลติสัตตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมปโดวิชาเจรณะสัมโนสกโตโลกวิถุนาโนตโลภิสัตถมิศาลติสัตตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมปโดวิชาเจรณะสัมโนสกโตโลกวิถุนาโนตโลภิสัตถมิศาลติสัตตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมพโนสุขตโลกาวิโุนัโนตโลภิสัตตะมิสลาติสัตเตวมโนสานังปุตโภภควาตอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมพโนสุขตโลกาวิโุนัโนตโลภิสัตตะมิสลาติสัตเตวมโนสานังปุตโภภควาต

อิทธิโสกวาลังสมมาสมุทโวิชาจลนมณโสกตโลกวิโทนโนตโลปลิสัตมสาลาเสัตตาเทวมนุสานังุโธวะกวาตอิทธิโสกวาลังสมมาสมุทโวิชาจัลนสมณโสกตโลกวิโทนัโนตโลปลิสัตมสาลาเทสัตตาเทวมนุสานังปุโธวะวาติอิทธิโสกวาลังสมมาสมุทโวิชาจลนาสมณโสดกตโลกาวิโทนโนตโลเปลิสัตมสาลาเสัตตาเทวมนุสานังปุโธวะกวาติอิทธิโสกวาลังสมมาสมุทโวิชาจลนาสมณโสกตโลกาว ิทิพิสภควาลังสัมมาสัมโตวิชาจรณสัมโนสุตโลกาวิุนโนตโลปุริสัมสารติสตาเทวมนสานังพุทโภควาติอิทิปิสภควาลังสัมมาสัมโธวิชาจรณสัมโนสุตโลกาวิุนโนตโลปุริสัมสารติสตาเทวมนสานังพุทโภควาติอิติปิสภควาลังสัมมาสัมโธวิชาจรณสัมโนสุตโลกาวิุนโนตโลปุริสัมสารติสตาเทวมนสานังพุทโภควาติอิติปิสภควาลังสัมมาสั อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจรณาสัมโนสุขตโลกวินโริสลสธมสาลติสตถาเทวมุสนังพุโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจรณาสัมโนสุขตโลกวิีนโริสสธมสาลติสตถาเทวมุสนังพุโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจรณาสัมโนสุขตโลกวินโริสสธมสาลติสตถาเทวมุสนังพุโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจริิ อิทธิพิโสพักวารังสมาสมุทโววิชาจรณาสมโนสุโตโลกวิโตน,นุโตปริสะธรรมสารติสตาเทวมนุสานังพุทธโอพักวาตีจบอิทธิพิโสหนึ่งร้อยแปดจบขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกทุกท่กทานสาธุสาธุสาธุ